หน้ากล้องเดี๋ยวคนไม่หล่อเดี๋ยวเขาจะว่า เดี๋ยวเจ้าของสวนไม่หล่อเขาจะว่า
รออยู่แล้ว
อืม ครูมีแป้งไหม <laughs>
ลืมจ้าง ช่างแต่งหน้ามา
เริ่มยังโอเคเนาะ
ครับ
3 2 1สวัสดีกันยามเย็นๆครับผมเปิดไมค์หรือยัง โอ้ยังไม่เปิดไมค์ อันนั้นเปิดแล้ว
ครับ
ทำไมเทค2
โอ้ภาพอิสรอ
3 1สวัสดีกันยามเย็นๆครับผมหลังจากที่น้องยูน Channel นะครับหรือว่า ก็ถูกแล้วนะ YouTube ช่องยูน Channel นะครับได้มาถ่ายอัปเดตสวนของพี่แอ๊ด ในเรื่องของความเจริญเติบโตของพืชที่ มันสวยขึ้นแล้วก็มีผลผลิตนะครับวันนี้อยากจะเห็นกับตาครับแล้วก็พี่แอ๊ดก็ทักมาว่า คุณครูมาเก็บน้อยหน่าหน่อยนะแต่ข้อแม้ก็คือจะต้องมาเก็บเองที่สวนนะครับก็เลยมาที่สวนตามคำเรียกร้องและตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของแล้วช่างแอดครับสวัสดีครับพี่แอดครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีสวัสดีครับครับผม
ขอเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนแป๊บนึง
<laughs> ครับ
โอเคหลังจากที่ได้ทำโคกหนองนาเนาะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่ว่าไว้ว่า
ครับผม
เขาไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่
ครับผม
ในการที่จะแบบ เปลี่ยนในสิ่งที่เคยเป็นของเขาได้มาทำแบบนี้
ครับผม
แต่พอผ่านไป3 ปีคนก็ยอมรับ แม้กระทั่ง ในอำเภอเนาะแล้วก็หลายๆอำเภอข้างเคียงก็มาศึกษาดูงานเพื่อที่จะเป็นแนวทางเนาะเพียงเนาะ
ครับ อ่าครับผม ครับผมครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปไหมครับ
ครับคือมันได้ผลผลิตทุกอย่างครับนะดูน้อยหนาก็ออกเต็มต้นครับนะ เออ
พูดถึงเรื่องน้อยหน่าเห็นว่าวันนี้ขายได้เป็นพันละ
มาครับวันนี้1,800ครับ
1,800เลย
1,800ครับ
โอ้
ถามน้องยูนจองไหม
วันนี้ได้รับเกียรติจากยูน Channel ด้วยครับมาอยู่เบื้องหลังสวัสดีครับเข้าไปติดตามได้ครับกับยูน
นะอยู่เนี่ยครับ ครับ ครับผม
Channel นะครับวิดีโอก่อนหน้านี้ก็คนนี้นะครับที่เป็นคนถ่ายนะครับ
<laughs>
ก็ขออนุญาตนะครับนำวิดีโอเพื่อที่จะแบบ
ครับผม
ให้หลายๆคนได้มาอัปเดตสวนเพียรขออนุญาตพาเดินไปดูด้านนู้นหน่อยครับ
ดูดูน้อยหนาก่อนดูเลยครับ
น้อยหนาก่อนใช่ไหมครับ
น้อยหนาก่อนครับ
โอเคไปดูน้อยหนาก่อนนะครับ
อ่าครับ ครับผม
โอเคครับเชิญครับ
ครับ
สิ่งที่เพียรมีก็คือโอ้เกือบจะตกเพียรบอกผมว่า อยากให้ผมได้กินน้อยหนาแล้วก็มาเก็บที่สวนก็เลยมาที่สวน เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าโอ้ชนน้อยหนาเพียร
ครับผม
ลูกใหญ่เลยโอ้
อู้นั่นแหละนั่นแหละครูนั่นแหละนั่นแหละ
นี่ นี่เก็บเลยได้ไหมครับนี่
ได้ได้ครับได้เลยครับได้เลย
เก็บเลยนี่
เนี่ยเก็บเลยครับเนี่ยเก็บเลยครับ นะครับแก่แล้วครับเก็บเลยครับ
ผมรู้สึกว่าวันนั้นน่ะ คนที่เก็บเป็นคนแรกของสวนเพียรคือในอำเภอนะ
นายอำเภอใช่ครับ
ในอำเภอได้เนาะเพียรเนาะ
ครับผมครับผม
ผมจำได้อยู่เพียรให้ในอำเภอ
ใช่ครับนายอำเภอสองลูกครับนี่ครับครูครับเนี่ย
นี่แบบนี้ ท่านพดุงศักดิ์อิ่มเอิบท่าน
นี่ครับเนี่ย
ได้ให้เกียรติมาสวนเพียรนี่ตอนนั้นก็ยังมีไม่เยอะเนาะ
ครับผม
แต่ตอนนี้นี่โอ้โห
โหเต็มที่ครับ วันนี้ได้1,800ครับขาย
1,800แล้ว
1,800แล้วครับเนี่ย
อันนี้คือเริ่มต้นฤดูกาลเท่านั้น
ได้เริ่มต้นครับเริ่มต้นครับ
ถ้าถามว่าก่อนที่จะสิ้นสุดฤดูกาลน้อยหนาเนี่ยถามว่า มันจะได้เท่าไหร่
อืมครับนั่นแหละครับ
ผมมองว่าถ้าในกรณีที่เราคิดเปรียบเทียบในเรื่องของนาข้าว
<laughs>
ต้นน้อยหนาแค่ไม่กี่ต้น
นั่นแหละครับ
น่าจะมากกว่านาข้าวด้วยซ้ำไปเนาะ
โอ้ ประมาณ50เท่าครับ
โอ้
จริงจริงครับจริงครับ
อันนี้แค่ต้นเดียว
ต้นเดียวครับต้นเดียวครับต้นนี้
เราขยับไปดูต้นที่มีมูลค่าสูงๆนี่ครับต้นทุเรียนครับนี่
นะครับนะครับ ทุเรียนครับนะ ครับ
พี่รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ ได้ทำแล้วก็เห็นผลสำเร็จนะครับก็
คือ คือสุดยอดครับ มันเหนือคำบรรยายครับ
ผมก็รู้สึกอิจฉานะ
<laughs> อิจฉาทำไม
คืออิจฉาตรงที่ว่าพี่แอ๊ดทำได้สวยไง
นั่นนะครับ
ประมาณนี้
ครับ
เห็นไหมน้อยหนาทุเรียน
ครับมีทุกอย่างครับโอ้ยอันนี้ก็แก่แล้วครูเนี่ย
ประมาณนั้นเลย นี่ครับเก็บแล้วครับ
นั่นแหละครับ
หรือว่าพี่แอ๊ดก็ยังคงเก็บให้ผมอยู่ดีเพราะผมไม่ได้เก็บเอง
<laughs> ครับ
ปกติขายโลเท่าไหร่ครับพี่แอ๊ด
โลละไอ้ตอนนี้เมื่อเช้า35ครับ
เมื่อเช้า35 บาท
35ครับ
3 โล 100
3โลแล้วครับไม่พอขายครับแย่งกัน
ไม่พอขายด้วย
ไม่พอขายถามน้องครับยูน
ขออนุญาตดูลูกใหญ่ๆหน่อยพี่
ครับผม มันมีใหญ่นี้ครับ ครับ
ของผมนี่ขายยังไงครับ อันนี้ให้ฟรีนะพี่โอ้สุดยอดมากเลยครับ
ให้ฟรีให้ฟรีครับให้ฟรี ให้ฟรีครับ
นี่คือน้ำใจของเกษตรกร
น้ำใจคือแบ่งปันแบ่งปันครับ
นะครับ ประมาณนั้นคือเวลาที่ผมมีนั่นมีนี่ผมก็มาแบ่งพี่อย่างเช่นฟักทองถ้าปลูกได้ก็แบ่งกันกิน
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับเกษตรกรเราก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ครับคือ
ประมาณว่าพอเราเหลือขายเราก็แบ่งพี่น้องเนาะ
แบ่งใช่ครับถูกต้องครับ ครับ
ประมาณนั้น
ครับเรือ
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเหลือกินแล้วค่อยขายแต่อันนี้เหลือขาย
ไม่ใช่คืออันนี้คือแบ่งก่อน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 ค่อยขายครับแบ่งก่อนค่อยขาย
อ๋อแบ่งก่อน แบ่งก่อนแล้วค่อยขาย
แบ่งก่อนครับไม่ใช่
อันนั้นน่ะเห็นไหมครับน้อยหนาแค่ต้นเดียวมังคุด
ครับ
นะครับมูลค่าที่มันจะเพิ่มขึ้นในวันข้างหน้า
นั่นแหละครับ
ทุเรียนส้มโอ
ครับผม
โอ้เยอะจริงๆครับนี่
มีทุกอย่างครับ เนี่ยเลือกครูครับเนี่ย
สุดยอดเลยครับ
ดูดก
โอ้ดกมากนะครับ แต่ไม่ได้หมายความทุกคนจะทำแบบนี้ได้นะเพียร
ครับ
มันต้องเกิดจากการใส่ใจเนาะ
ใส่ใจครับ
เพียรใส่ใจดูแลตัดยงตัดหญ้าก่อนที่จะ
ตัดหญ้าใช่ครับ ดูพื้นที่ครับตัดหญ้าเนี่ยคือไม่ใช้เคมีครับตัดหญ้าเนี่ยครับ ใช้ตัดเอาครับ
มาเปิดร้านเนี่ยตอนเช้าตี 4 ตี 5พี่แอดก็จะมาเห็นไหมครับ
มาใช่ครับมา ช่วงนั้นครับ
ทุเรียน
ทุเรียนครับเนี่ย
ก่อนหน้านี้พี่แอดก็จะครูช่วยว่าเป็นพี่เลี้ยงครับ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
โอเคเลยทีเดียวก็หวังว่าคงจะมีทุเรียนบ้านลันแต้ไม่นานเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวคงจะได้เห็นผลผลิตนะ
ครับผม
ก็ถามว่ามันจะได้ขายไหมมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะได้ขายแต่อย่างน้อยแล้วนั้นพี่แอดก็มองว่าขอให้ได้กินก่อนนะ
เนี่ยได้กินครับได้กินก่อน
แต่ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือได้น้อยหนาได้กินแน่ๆแล้วน้อยหนานี่
ได้กินครับได้กินแล้วเนี่ย
ได้กินก่อน <laughs> แล้วก็มองไปด้านนี้พี่
เออนั่นนี่ฮะ
มองไปด้านนี้นี่
นั่นครับ
อย่างด้านนู้นอันนั้นก็จะเป็นอะไรนะครับนั่น
ลิ้นจี่ครับ
ลิ้นจี่เนาะ
ลิ้นจี่ครับ
มันก็เริ่มออกลูกแล้ว
ครับตอนนี้ก็มะพร้าวเขานะ
อันนู้นมะพร้าว
กำลังสวยอืม
กำลังสวยนะครับอันนั้นคือพื้นที่ที่เรียกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนที่2นะครับหลังจากที่สวนแรกมันได้ผลผลิตเพียรก็ขยายสวนเข้ามาเพิ่ม
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ
ตามที่เห็นนะครับโอ้
ครับผมครับ
ก็อีกประมาณสัก 2-3 ปีเดี๋ยวก็จับมะพร้าวก็จะออกลูก
ใช่ครับ
ก็ได้ขายอีกนั่นแหละนะครับเนาะ
ครับผม วันนี้แค่ผมตอนนี้ครับผมขายแค่น้อยหนาผมได้1,800ธนาผมขายได้400กว่าบาทเอง เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ย
ถ้าขายน้อยนานใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพื้นที่บริเวณที่เป็นสระถ้าเกิดว่าปลูกข้าวใช่ไหม
ครับผม
โอ้
นั่นแหละครับ
ขายได้400 กว่าบาท
400กว่าบาทครับ
เพราะว่าพื้นที่มันไม่เหมาะกับการทำนาเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นพื้นที่สูงแล้วมันก็
ใช่ที่สูงใช่ครับ
ทำนาไม่ค่อยได้ผล
ครับผมครับ
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงจริงครับ